พาไปดูโครงการพลังงานแสงอาทิตย์ลอยน้ำค่ะ และถือว่าเป็นแห่งแรกของจีนด้วยนะคะ เสร็จสมบูรณ์แล้วอย่างเป็นทางการ และกำลังใช้งานในเมืองชิงเต่าครอบคลุมพื้นที่ราวๆ หกหมื่น ตารางเมตร บริษัทปิโตรเลียมและเคมีแห่งประเทศจีนหรือว่าซิโนเปกค่ะ เขาออกมาแถลงนะคะว่าโครงการพลังงานแสงอาทิตย์ลอยน้ำแห่งแรกของจีนดำเนินการในสภาพแวดล้อมที่เป็นน้ำทะเลทั้งหมดเลย ได้เสร็จสมบูรณ์อย่างเป็นทางการเพื่อใช้งานในเมืองชิงเต่ามณฑลซานตง ครอบคลุมพื้นที่ประมาณ หกหมื่น ตารางเมตร มีกำลังการผลิตไฟฟ้าติดตั้งค่ะ เจ็ดจุดห้า เมกะวัตต์ และคาดว่าจะผลิตไฟฟ้าสีเขียวได้ สิบหกจุดเจ็ด ล้านกิโลวัตต์ต่อชั่วโมงต่อปีค่ะ การออกแบบที่สร้างสรรค์นี้นะคะ ช่วยให้แผงโซลาร์เซลล์ลอย แล้วก็เคลื่อนที่ไปตามกระแสน้ำได้ด้วย รักษาช่องว่างระหว่างแผงโซลาร์เซลล์กับผิวน้ำให้น้อยที่สุด มีเพียงประมาณ หนึ่งในสิบ ของช่องว่างที่พบในโครงสร้างเสาเข็มแบบดั้งเดิม แล้วก็ยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการระบายความร้อนด้วยทะเลค่ะ เพิ่มประสิทธิภาพการแปลงพลังงานได้ ห้าถึงแปดเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่จะมารับมือกับความท้าทายจากการกัดกร่อนของน้ำทะเล การเกาะติดของสิ่งมีชีวิตไปจนถึงความผันผวนของกระแสน้ำ ทีมวิจัยและพัฒนานะคะ เขาก็เลยพัฒนาทุ่นป้องกันการกัดกร่อนแบบพิเศษ แล้วก็จะมีตัวรองรับที่ทนทานต่อหอยทะเล แล้วก็มีระบบยึดใต้น้ำที่เรียกว่าแข็งแกร่ง แข็งแรง ทนต่อแรงลม ความก้าวหน้านี้นะคะ ช่วยลดการลงทุนด้านทุนได้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อไปเทียบกับการติดตั้งแบบเดิมๆ ก็คาดว่าโครงการนี้ค่ะจะเป็นแบบจำลองมาตรฐานเลยสำหรับพัฒนาพลังงานแสงอาทิตย์ในอนาคตในสภาพแวดล้อมชายฝั่งแล้วก็ทะเลน้ำตื้น เพื่อที่จะสนับสนุนการผลักดันด้านพลังงานหมุนเวียนที่มีต้นทุนต่ำลงในวงกว้างในประเทศจีนค่ะ